โอ้โหเอกพล
เอานะ
วันนี้เจ้าที่โอ้ยวางไว้ก่อนด้วยโอ้โหเปิดร้านใหม่ทั้งทีก็ไม่บอกจะได้มาอุดหนุน
เดี๋ยวไปนั่งรอด้านในก่อนเดี๋ยวมีเรื่องจะคุยเยอะแยะเลยขอทำเกาเหลาให้ลูกค้าก่อนแป๊บนึงอ่ะ
เออ เออ ได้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 
แป๊บนึง มาเหนื่อยๆดื่มน้ำก่อนนะอาฟ้าเอ้ยเอาน้ำมาให้คุณลุงเขาหน่อย เดี๋ยวคนแก่จะเป็นลม
ดูถูกดูถูกเอ
เอ
อ
อ
เออนี่น้องฟ้านี่คนต่างด้าวป่ะเนี่ย
ฟ้าใสอะ
ฮะ
import เข้ามาเลยนะ
เออแหม
import ทำไม
ประเด็นนี้แหละจะถามว่าได้ไปขอใบอนุญาตทำงานให้แรงงานต่างด้าวเนี่ยอย่างน้องฟ้าเนี่ยหรือยัง
โอ้ไปขอทำไมล่ะนะยุ่งยากวุ่นวายเสียเวลาลักลอบใช้ไปอย่างนี้แหละดีแล้วนะสบาย
น้อยน้อยน้อยประเภทที่เรียกว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา
อ้าว
ถูกจับขึ้นมาจะถูกปรับหูตูบหรือเปล่าเดี๋ยวนี้นะตามกฎหมายใหม่เนี่ยเขาปรับสูงสุดถึง หนึ่งแสนบาทต่อการจ้างแรงงานเถื่อนหนึ่งคนจะบอกให้
โอ้โหจริงเหรอนะแล้วสองคนอ่ะนะ
สองคนก็คูณแสนเข้าไปก็สองแสนนะสิ
อุ้ยจริงเหรอ
จริงดิแล้วเดี๋ยวนี้นะ การ ขอจ้างแรงงานต่างด้าวเนี่ยนะมาทำงานเนี่ย ก็เป็นเรื่องจิบจิบ
จิ๊บจิ๊บเลยเหรอ
แถมถ้าเกิดว่าเราเจ้าของกิจการเนี่ยไม่ว่างเราสามารถที่จะมอบอำนาจให้คนอื่นดำเนินการแทนได้ด้วย
โอ้โหจริงเหรอนะ
จริงดิเออ
โอ้ อย่างนี้ทุกครั้งเนี่ยที่ผมจะต้องไปดำเนินการขอเนี่ยทุกครั้งผมจะต้องเอาแรงงานต่างด้าวเนี่ยไปด้วยหรือเปล่า
แค่พาไปตามวันที่เขานัดให้ไปพิมพ์ลายนิ้วมือถ่ายรูปและก็ตรวจสุขภาพนอกนั้นนายจ้างหรือผู้รับมอบอำนาจเนี่ยสามารถดำเนินการแทนได้ทั้งหมด
โอ้ฟังดูมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดนะนะเนาะ
ก็ใช่สิ
เออแล้วมันมีวิธีการขั้นตอนอย่างไรบ้างคุณนะ
ขั้นตอนการขอจ้างแรงงานต่างด้าวทำงานเนี่ยมีทั้งหมดสี่ขั้นตอนดังต่อไปนี้
อืม
ขั้นตอนที่หนึ่งยื่นคำร้องขอจ้างคนต่างด้าวทำงาน ขั้นตอนที่สองยื่นคำร้องขอจดทะเบียนประวัติคนต่างด้าวสัญชาติพม่าลาวและกัมพูชาแบบทตหนึ่ง ขั้นตอนที่สามการขอนัดตรวจสุขภาพ ขั้นตอนที่สี่การขอใบอนุญาตทำงานแบบตทแปด ขั้นตอนที่หนึ่งยื่นคำร้องขอจ้างคนต่างด้าวทำงาน เริ่มแรกให้นายจ้างไปรับแบบฟอร์มและยื่นคำร้องขอจ้างคนต่างด้าวทำงานพร้อมเอกสารหลักฐานต่อสำนักงานจัดหางานจังหวัดหรือสำนักจัดหางานกรุงเทพเขตพื้นที่ที่เป็นที่ตั้งของสถานที่ทำงานของคนต่างด้าวโดยใช้เอกสารหลักฐานประกอบดังนี้ หนึ่ง แบบคำร้องขอจ้างคนต่างด้าวและสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านกรณีเป็นบุคคลธรรมดาหรือสำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคลกรณีเป็นนิติบุคคล สอง แบบทตหนึ่งฉบับจริงที่ติดรูปถ่ายคนต่างด้าวคนละสองรูปโดยจัดทำสำเนาให้ครบตามจำนวนคนต่างด้าว ขั้นตอนต่อไปเมื่อรับแจ้งแล้วเจ้าหน้าที่จะคืนแบบทตหนึ่งฉบับจริงพร้อมกับสำเนาแบบคำร้องขอจ้างคนต่างด้าวเพื่อให้นายจ้างนำไปยื่นขอจดทะเบียนประวัติคนต่างด้าวต่อสำนักทะเบียนอำเภอหรือสำนักทะเบียนท้องถิ่นต่อไป ขั้นตอนที่สองยื่นคำร้องขอจดทะเบียนประวัติของคนต่างด้าวสัญชาติพม่าลาวและกัมพูชาแบบทตหนึ่ง เอกสารหลักฐานที่ใช้ประกอบการยื่นขอจดทะเบียนประวัติมีดังนี้ หนึ่ง แบบทตหนึ่งฉบับจริง สอง สำเนาคำร้องขอจ้างคนต่างด้าว สาม บัตรประจำตัวประชาชนของนายจ้างพร้อมสำเนา สี่ ทะเบียนบ้านของนายจ้างพร้อมสำเนา เจ้าหน้าที่จะฉีกส่วนที่สามของแบบทตหนึ่งคืนให้นายจ้างพร้อมนัดหมายให้นายจ้างพาคนต่างด้าวมาถ่ายรูปพิมพ์ลายนิ้วมือทำทะเบียนประวัติเพื่อออกเอกสารทรสามสิบแปดทับหนึ่งให้เก็บไว้เป็นหลักฐานนำไปดำเนินการในขั้นตอนต่อไป โดยในวันที่มาถ่ายรูปจะเสียค่าถ่ายรูปเป็นเงินแปดสิบบาท หลังจากนั้นให้นายจ้างถ่ายสำเนาส่วนที่สามจำนวนสองชุดเก็บไว้เป็นหลักฐานในการไปติดต่อโรงพยาบาลที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดเพื่อขอรับการตรวจสุขภาพให้คนต่างด้าว ขั้นตอนที่สามการขอนัดตรวจสุขภาพ หลักฐานที่ใช้ในการขอนัดตรวจสุขภาพประกอบด้วย หนึ่ง สำเนาแบบทตหนึ่ง สอง สำเนาส่วนที่สามของแบบทตหนึ่งและส่วนที่สามฉบับจริง สาม สำเนาแบบคำร้องขอจ้างคนต่างด้าวที่ได้รับจากสำนักงานจัดหางานจังหวัดหรือสำนักจัดหางานกรุงเทพเขตพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ นายจ้างนำเอกสารหลักฐานไปยื่นขอรับนัดตรวจสุขภาพกับโรงพยาบาลที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด ในขั้นตอนนี้นายจ้างจะต้องเสียค่าใช้จ่ายรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าร้อย บาทแยกเป็นค่าบริการตรวจสุขภาพเป็นเงินหกร้อยบาท ค่าประกันสุขภาพรายปีปีละ หนึ่งพันสามร้อย บาท หลังชำระค่าบริการแล้วเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลจะออกใบนัดตรวจสุขภาพเพื่อนัดหมายให้นายจ้างพาคนต่างด้าวมาตรวจสุขภาพต่อไป ขั้นตอนที่สี่ การขอใบอนุญาตทำงานแบบตทแปด ขั้นตอนสุดท้ายนายจ้างจะต้องนำแบบตทแปดและหลักฐานเอกสารต่างๆไปยื่นขอใบอนุญาตทำงานต่อสำนักงานจัดหางานจังหวัดหรือสำนักจัดหางานกรุงเทพเขตพื้นที่ที่เป็นที่ตั้งสถานที่ทำงานของคนต่างด้าวโดยมีเอกสารหลักฐานที่ใช้ประกอบการขอใบอนุญาตดังนี้ หนึ่ง แบบคำขอตทแปด สอง สำเนาส่วนที่สามของแบบทตหนึ่งพร้อมฉบับจริง สาม ใบนัดตรวจสุขภาพหรือใบรับรองแพทย์ สี่ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนายจ้างกรณีเป็นบุคคลธรรมดาหรือสำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคลกรณีเป็นนิติบุคคล ห้า หนังสือรับรองการจ้าง หก แผนที่แสดงที่ตั้งสถานที่ทำงานของคนต่างด้าว ในขั้นตอนนี้นายจ้างจะเสียค่าใช้จ่ายในการขอใบอนุญาตทำงานเป็นเงินประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ทั้งนี้ค่าใช้จ่ายจะเสียแตกต่างกันโดยขึ้นอยู่กับโซนสถานที่ตั้งและประเภทกิจการซึ่งแยกเป็น ค่าคำขอใบอนุญาตเป็นเงินหนึ่งร้อยบาท ค่าธรรมเนียมใบอนุญาตทำงานปีละ เก้าร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาท เมื่อชำระค่าธรรมเนียมแล้วเจ้าหน้าที่จะออกใบเสร็จรับเงินพร้อมใบนัดให้นายจ้างพาคนต่างด้าวมาถ่ายรูปพิมพ์ลายนิ้วมือทำข้อมูลบุคคลหรือไบโอดาต้า โดยในวันมาขอรับใบอนุญาตทำงานฉบับจริงจะต้องนำเอกสารทรสามสิบแปดทับหนึ่งและใบรับรองแพทย์มาแสดงด้วย
ขอบคุณมากนะครับ ครับผม
นี่ถูกต้องตามกฎหมายทุกประการ เอ้าเก็บเอาไว้นี่เป็นของเธอ เออ ทั้งนี้ให้ยื่นคำร้องขอจ้างคนต่างด้าวและขอจัดทำทะเบียนประวัติคนต่างด้าวตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นเวลา สามสิบ วัน หากพ้นกำหนดคนต่างด้าวจะไม่สามารถจดทะเบียนได้
อืมแม่ หลงเสี่ยงใช้แรงงานต่างด้าวอยู่ตั้งนาน รู้อย่างนี้ไปทำให้ถูกกฎหมายซะตั้งแต่แรกก็หมดเรื่องแล้วนะนะเนาะ
เออ
ขอบใจมากนะนะที่มาบอกกันเออว่าแต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยรบกวนน้าเนี่ยช่วยไปทำธุระแทนฉันทีได้ไหม
อ้าวแล้วเองไปทำอะไร
เออเรื่องนี้เรื่องแรงงานต่างด้าวเนี่ย
อ้าวแล้วเองจะไปไหน
พอดีพรุ่งนี้เนี่ยนัดน้องเปิ้ลไว้แล้ว
อ้าว
ต้องพาน้องเปิ้ลไปกินข้าวดูหนังฟังเพลงช้อปปิ้งแล้วก็ไปเต้นรำดินเนอร์รอบค่ำด้วย
โอ้โห
ไม่มีเวลา
ไม่มีเวลา
เออ
น้องเปิ้ลเนี่ยนะ
ใช่แล้วนะ
แหมถ้าจะพาน้องเปิ้ลไปกินข้าวนะเออฉันแนะนำมีร้านหนึ่งอร่อยมากเลยเออ
อืม ร้านอะไรนะ
ร้านก๋วยจั๊บ
ที่ไหนเนี่ย
มันยังไม่รู้ตัว